เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณสัก6 โมงเศษๆเนี่ยจะมีสันคอหมูนะครับ อันนี้25 โลเลย ผมทำเองหมักเองนะครับ แล้วก็มีแม่บ้านช่วยทำน้ำจิ้มให้ พวกเรารอนิดนึง
แผ่นดินไทย
เล็กๆทานได้เต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับ ถามว่าเรามีอาหารทานวันนี้ นะครับ มีผู้ประกอบการเนี่ยนะครับคอยช่วยเราคอยสนับสนุนเรานะครับ พื้นที่แห่งนี้ผมประกาศเลยว่า บริษัทของคุณอัศวินเอา JCB เอา10 ล้อมาช่วยอาจารย์สิทธิชัยบริษัททามสตาร์นะครับ ออกเงินก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทำอาหาร และของขวัญที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากผู้ประกอบการนำมาให้แล้วเนี่ย ผมสั่งมาจากนครพนม ตลาดอินโดจีนนะครับทำให้กับน้องๆเต็มที่ พี่ๆที่ยืนอยู่ที่นี่นะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ เป็นห่วงน้องๆ แล้วก็มีความชื่นใจเมื่อกี้คุยกับผมแล้วว่ามีความประทับใจที่เรามีเด็กๆอยู่อย่างเงี้ย นะครับ มาร่วมกิจกรรมวันเด็ก วันนี้เป็นวันของเด็ก ปัญหาจะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็คือผู้ใหญ่ วันนี้เป็นวันของเด็กนะครับ เด็กๆทานอาหารเต็มที่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะมีน้องๆนะครับ ก็คือชื่อน้องนโมนะครับ ตอนนี้จากที่อยู่โรงเรียนวัดบ้านฉาง นะครับ เป็นนักร้องเมื่อสมัย 3-4 ปีเนี่ย ก็มาร้องเพลงให้เราฟังตอนสงกรานต์ละ แต่ตอนนี้น้องนโมเนี่ยเริ่มขยับตัวเองนะครับ จากศอกเป็นวานะครับ ก็ไปอยู่โรงเรียนบ้านฉางกาญจนภูมิวิทยา แล้วยังได้รางวัลพิเศษมาอีก แล้ววันนี้น้องนโมจะมาร้องเพลงให้พวกเราฟัง นะครับ ส่วนเรื่องการจับของขวัญใครได้แบบไหนยังไง ผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปดูแลน้องๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กราบเรียนเชิญผู้ประกอบการอย่ากลับนะครับ ต้องอยู่กับผมเพื่อจะมอบของให้กับ น้องๆนะครับ เมื่อเช้านี้ไปสำรวจพื้นที่มาแล้ว สงสารน้องๆมากเลย ร้อนแล้วก็ทานอาหารไม่เต็มที่ แต่ที่นี่ทีมงานชุมชนแผ่นดินไทยนะครับ ก็มี ป๋าถึงอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ พวกเราเนี่ยคุยกันแล้วคุณสมยาอยู่ไหน เด็กชายสมยาเพราะฉะนั้นเด็กชายสมยาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเต็มที่เลยเรื่องอาหารนะครับ มีจักรยานมาให้3 คัน ครั้งแรกได้คันเดียว สุดท้ายแล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตามาให้อีก2 คัน นะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่หมู่บ้านข้างๆเนี่ย นะครับ มอบให้บอกว่าอ้าวถ้าเด็กอยากได้ก็ได้ เราให้เต็มที่นะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งหลังจากที่ทานอาหารได้รับความเพลิดเพลินแล้วเนี่ย น้องๆจะได้ทาน พิซซ่า จากเตาร้อนๆให้อีกรอบหนึ่งนะครับ3 ทุ่มนิดๆเราก็จะปิดงาน
รอบดึกรอบดึก
นะครับ แต่ก่อนจะปิดงานน้องๆที่เห็นของขวัญอยู่ทุกคนต้องได้นะครับ ได้มากที่สุดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเลยขอสงวนสิทธิ์ต้องกราบขออภัยอาจารย์นะครับ คุณพ่อแล้วก็ผู้ประกอบการจักรยานมี3 คัน เด็กชุมชนจะได้1คันอีก2คันผมให้เด็กบ้านฉางเด็กที่นู่นเด็กที่นี่ก็จับเบอร์แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับบอกว่าคงจะเป็นที่พอใจของทุกท่านนะครับเอาแค่นี้ก่อนตอนนี้อาหารทยอยออกอีกเรื่องหนึ่งหันไปเจอพอดีรอแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งแล้วเราได้ทานร้อนๆนะครับเต็มที่นะครับหลังจากเด็กทานแล้วคนโตก็ทยอยเอา ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวสั่งคอหมูผมฝากอาจารย์ด้วยนะครับคุณครู ฝากคุณพ่อบอกคุณครูนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เด็กเต็มที่เลยนะครับ เหมือนเดิม นะครับขอบพระคุณอย่างสูงเดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนขอบคุณมากครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่เถิดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรับรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
ยิงฉุบลูกยิงฉุบ มาแล้วปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ เออโอ้ย คนนี้ชนะสองรอบแล้วนะ ค่ะ
โอ้โห แล้วเห็นเด็กใส่หมวกสีแดงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์ ดาวของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ